สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรฝากกันบ้างล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานว่าเซอร์จิมแรตคลิฟรวมถึงทีมงานอินออสของเขาเนี่ยได้ร่วมกันตัดสินใจแล้วว่าจะเก็บวิกเตอร์เดเลฟและก็ลิซาโด martinez เอาไว้ที่สโมสรแมนยูต่อไปโดยอาจจะปล่อยเซนเตอร์แบ็กสามคนออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นก็คือ หนึ่ง ราเฟลวาราน สอง แฮร์รี่แม็กไกวร์ สาม จอห์นนี่อีแวนนะครับโดยแหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับได้อธิบายเพิ่มเติมว่าในส่วนของราเฟลวารานเนี่ยทางทีมงานของเซอร์จิมหรือสโมสรแมนยูนะครับได้พยายามเสนอหรือพยายามติดต่อกับวารานเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ไปแล้วแต่ทว่าการติดต่อครั้งล่าสุดเนี่ยมันล้มเหลวนะครับทางวารานเนี่ยก็เหมือนว่าจะไม่ต่อสัญญานะครับเพราะถ้าเกิดต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับทางวารานเนี่ยก็จำเป็นอย่างมากที่จะต้องลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมามหาศาลเลยนะครับลดมันลงมาวูบหนึ่งเลยมันก็จะเป็นคล้ายๆกับกรณีดาบิดเดเคียนั่นแหละครับนั่นก็แบบมันบีบเขาเกินไปนะเขาก็ไม่ค่อยอยากจะอยู่นะครับถ้าเกิดว่าราเฟลวารานนะครับตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับแมนยูจริงๆในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ยจุดหมายปลายทางที่วารานจะไปนะครับนั่นก็คือสโมสรเลนนะครับสโมสรในลีกฝรั่งเศสซึ่งสโมสรนี้ก็เป็นสโมสรที่สร้างเขาขึ้นมากับมือและก็มีชื่อเสียงอยู่บนเวทียุโรปนี้นะครับส่วนทางเลือกที่สองนะครับก็คือว่าวารานเนี่ยอาจจะย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียโดยว่ากันว่าทีมที่เขาอาจจะย้ายไปเล่นด้วยเนี่ยก็อาจจะเป็นทีมอานาเซอร์ทางอานาเซอร์เนี่ยก็ได้พยายามติดต่อหาวารานมาแล้วหลายต่อหลายครั้งแต่ทว่าวารานก็ปฏิเสธทุกทีโดยว่ากันว่าหากวารานตัดสินใจย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาก็อาจจะย้ายไปเพื่อกอบโกยเงินก่อนที่เขาจะแขวนสตั๊ดในที่สุดนะครับส่วนคนที่สองอย่างจอห์นนี่อีแวนนะครับก็ดูเหมือนว่าทางสโมสรแมนยูภายใต้การบริหารของเซอร์จิมและคลิปเนี่ยค่อนข้างจะไม่ชอบผู้เล่นที่มีอายุเยอะเนื่องจากว่าทางจอห์นนี่อีแวนเนี่ยก็มีอายุถึงสามสิบหกปีแล้วในปีนี้และก็ไม่แน่นะครับว่าถ้าเกิดหมดซีซั่นนี้แล้วเนี่ยทางอีแวนก็อาจจะแขวนสตั๊ดก็เป็นไปได้ซึ่งก็มีข่าวเปรยๆออกมาอยู่นะครับส่วนคนที่สามนะครับก็เป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับที่ดูเหมือนว่าในตอนนี้อนาคตของเขาที่แมนยูก็ยังไม่ชัดเจนเช่นกันเนื่องจากว่าทางวารานเนี่ยก็มีสโมสรเวสต์แฮมเข้ามาตามจีบอยู่ตลอดเวลาซึ่งไม่แน่นะครับถ้าเกิดว่าซัมเมอร์นี้ทางด้านเซอร์จิมและคีฟเข้ามาและก็มองเห็นเม็ดเงินหรือกำไรนิดหน่อยเนี่ยเขาก็อาจจะปล่อยให้ได้ไวไปก็ได้ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับสโมสรเวสต์แฮมเนี่ยก็เคยยื่นซื้อแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาแต่ก็เป็นทางด้านแม็กไกวร์เองที่ปฏิเสธข้อเสนอนี้จากเวสต์แฮมเนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยต้องการจะอยู่ต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงของเขาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปมันก็เลยทำให้ปัจจุบันนี้เขายังอยู่ที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่าในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ยแม็กไกวร์จะยังอยู่กับพวกเราหรือเปล่านะครับมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะฮะอ่ะเกือบลืมไปนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากฟุตบอลอินไซด์นะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเดวิดออนสตีนผู้สื่อข่าวจาก The Atlantic นะครับที่ออกมารายงานว่าจอห์นเมอร์เทอร์นะครับผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันของแมนยูจะลาออกจากตำแหน่งผอ.กีฬาของสโมสรแมนยูภายในสัปดาห์นี้ โดยจะมีการแบ่งหน้าที่กันระหว่างที่รอเจสันวิลคอกมาร่วมทีมในตำแหน่งผอ.กีฬาเทคนิคคนใหม่และก็แดนเอ็ดเวิร์ดในตำแหน่งผอ.กีฬาคนใหม่ของแมนยูซึ่งว่ากันว่าถ้าหากเคลียร์เรื่องของจอห์นเมอร์เทอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วทางเจสันวิลคอกก็จะย้ายหรือเก็บสัมภาระมาทำงานที่สโมสรแมนยูทันทีเลยนะครับแต่ในส่วนของแดนเอ็ดเวิร์ดนะครับตอนนี้สโมสรแมนยูเนี่ยก็กำลังเจรจาเรื่องค่าชดเชยกับสโมสรนิวคาสเซิลซึ่งคาดว่าการเจรจาครั้งนี้ก็เป็นไปในทิศทางเชิงบวกเช่นกันนะครับซึ่งมีการคาดการณ์กันว่าทางด้านเซอร์จิมและคีฟนะครับจะพยายามแต่งตั้งเจสันวิลคอกและก็แดนเอ็ดเวิร์ดให้มานั่งตำแหน่งผอ.เทคนิคและก็ผอ.กีฬาคนใหม่ที่แมนยูให้เสร็จก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้จะเปิดขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของลอรี่วิดเวลผู้สื่อข่าวจากเดอะแอตแลนติกนะครับที่ออกมารายงานว่าดาร์เรนเฟลเชอร์นะครับจะยังคงเป็นผู้อำนวยการด้านเทคนิคของสโมสรแมนยูและก็จะยังอยู่ที่สโมสรแมนยูต่อไปแต่ในบทบาทอื่นนะครับก็ยังไม่มีการตัดสินใจอะไรกันเกิดขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟุตบอลทรานเฟอร์นะครับที่ออกมารายงานว่าเอเย่นของมาซิยาลนะครับได้คือพยายามร้องขอให้สโมสรแมนยูเปิดใช้ออปชั่นขยายสัญญาของเขาออกไปอีกหนึ่งปีแต่ทางสโมสรแมนยูเองก็ไม่ได้มีทีท่าจะเปิดใช้ออปชั่นขยายสัญญาออกไปเนื่องจากว่านักเตะเนี่ยไม่ค่อยจะมีโอกาสได้ลงเล่นแล้วก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บรุมเร้าอยู่ตลอดเวลาโดยว่ากันว่าสโมสรแมนยูจะปล่อยมาซิยาลออกจากสโมสรแบบฟรีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากว่ายังไม่มีสโมสรไหนมาให้ความสนใจเขาเลยแต่ดูเหมือนว่ามีสโมสรบางสโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียที่ติดต่อมาหาเขาแต่ทว่าทางด้านนักเตะเองเนี่ยก็ต้องการที่จะค้าแข้งในยุโรปต่อไปโดยเฉพาะการกลับไปยังฝรั่งเศสหรือไปเล่นในลีกเยอรมันและลีกอิตาลีซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ที่เขาจะย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียหรือลีกตุรกีนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเดอะมิลเลอร์นะครับที่เรามารายงานว่าเซอร์จิมแรตคลิฟกำลังสำรวจความเป็นไปได้ที่จะใช้สโมสรแมนยูสโมสรนีดและสโมสรอื่นๆที่อยู่ภายใต้การบริหารของเขาให้เป็นสโมสรที่อยู่เครือข่ายเดียวกันเพื่อการแลกเปลี่ยนตัวผู้เล่นหรือมีการซื้อตัวผู้เล่นที่ง่ายขึ้นในอนาคตโดยแหล่งข่าวเบื้องต้นก็ยังอธิบายเพิ่มเติมว่าโครงการของเซอร์จิมแรตคลิฟที่จะนำสโมสรในเครือข่ายของเขาให้มาเป็นเครือข่ายเดียวกันเนี่ยก็คล้ายๆกับโครงการของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นหัวหน้าซิตี้กรุ๊ปที่มีเครือข่าย สิบสาม สโมสรที่แตกต่างกันแต่แตกต่างกันตรงที่ว่าทางด้านเซอร์จิมแรตคลิฟจะให้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นหัวหน้าเครือข่ายฟุตบอลของสโมสรในเครือข่ายของเขานะครับแหมนักธุรกิจตัวจริงนะครับเนี่ยมองการไกลไปอย่างมากเลย ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Daily Star นะครับที่เรามารายงานว่าอนาคตของ eriksen นะครับยังไม่แน่นอนแต่มีแนวโน้มว่า eriksen จะออกจากสโมสรแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้โดยจุดหมายปลายทางของเขานะครับก็มีอยู่สองทางเลือกนั่นก็คือกลับไปที่สโมสรอาแจกไม่ก็กลับไปที่สโมสรเบรนท์ฟอร์ดโดยว่ากันว่าหาก eriksen เลือกที่จะกลับไปสโมสรอาแจกเนี่ยเขาก็อาจจะได้การต้อนรับอย่างดีเพราะว่า eriksen นะครับก็เป็นซุปตาของอาแจกนะฮะเพราะเป็นเด็กปั้นของอาแจกแล้วก็เคยสร้างผลงานกับอาแจกมาแล้วมากมายนะครับส่วนทางเลือกที่สองนะครับถ้าหากว่า eriksen เลือกที่จะย้ายมาค้าแข้งที่เบรนท์ฟอร์ดเหมือนเดิมเนี่ยผู้จัดการทีมอย่างโทมัสแฟรงก์ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างมากและก็ต้องการให้ eriksen กลับมาสู่สโมสรของเขาโดยว่ากันว่าถ้าเกิด eriksen กลับไปที่สโมสรเบรนท์ฟอร์ดครั้งนี้สโมสรเบรนท์ฟอร์ดก็อาจจะมอบค่าเหนื่อยที่สูงประวัติศาสตร์ของสโมสรให้กับ eriksen ก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ ดีเลโอสปอร์ตนะครับที่เรามารายงานว่าสโมสรเรอัลมาดริดนะครับกำลังให้ความสนใจคอบบี้เมนูกองกลางดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้แต่ดูเหมือนว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ต้องการที่จะขายคอบบี้เมนูออกจากทีมในเร็วๆนี้แต่อาจจะมีการเสนอสัญญาฉบับใหม่หรืออาจจะมีการเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับคอบบี้เมนูในเวลาอันใกล้นี้นะครับ สำหรับข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ